สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับความเข้มแข็งในตัวเอง การรู้จักควบคุมจิตใจนะคะ หรือความต้องการของตัวเองนะคะ การที่มีความกล้าหาญ มีพลังนะคะ จากด้านลบและด้านบวกของตนนะคะ มีการควบคุมหยินหยาง หรือสิ่งดีสิ่งร้ายต่างๆนะคะ ส่งเสริมเป็นพลัง ทำให้ชาวสิงห์นะคะ มีความแข็งแกร่ง ขยันหมั่นเพียร แล้วก็อดทนมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับความสวยความงามก็จะรุ่งเรืองนะคะ รวมทั้งอาชีพที่ช่วงนี้คุณยุ่งๆนะคะ กับการมีคู่แข่งมีศัตรู หรือว่ามีการจัดการความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ ก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยพลังใจที่แข็งแกร่งของชาวสิงห์นั่นเอง มีความเจริญนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่หวังไว้นะคะ ก็จะเป็นไปตามเป้า ขอให้คุณนะคะ มีความมานะอดทน แล้วก็พยายามเต็มที่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รู้จักใจเขาใจเรานะคะ มีการโอนอ่อนผ่อนตามบ้างในบางเรื่องบางสิ่ง ก็จะทำให้การงานราบรื่นนะคะ การเงินหมดปัญหาเรื่องกวนใจต่างๆนะคะ มีรายรับที่ดี ช่วงนี้ดึงดูดเรื่องของการเงินนะคะ ทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมต่างๆ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จ็อบพิเศษ รวมทั้งการได้ของได้ผลตอบแทนเป็นทรัพย์สิ่งของก็มีนะคะ เรื่องของสุขภาพช่วงนี้แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะลุยงานเต็มที่ อย่าลืมว่าอย่าหักโหมงานหนักเกินไปนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอด้วย คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ต้องพ้นไปอีกสักระยะนะคะ ถึงจะมีข่าวดีเข้ามา ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วมีความสวีทกันมากขึ้น หรือคนรักนะคะ มีความหลงไหล มีความเชื่อใจในตัวคุณ หรือเชื่อฟังคุณมากขึ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ